สาวก Honda ห้ามพลาดคันนี้นะคะ Honda City เครื่อง 1,000 ตัว S Turbo ปี 2021 มือเดียวป้ายแดงไมล์เพียงแค่ 102,000 โลเท่านั้น ราคาเบาๆ สบายๆ ใครที่กำลังมองหาอยู่อย่าพลาดคลิปนี้นะคะ คันนี้นะคะพี่จะได้เป็นสีเทาดำสวยๆ แบบนี้เลยได้โฉมปัจจุบันนะคะ เดิมทั้งคันแน่นอนนะ ยางได้ยางแบบสมบูรณ์มากๆนะคะ ก่อนปล่อยเราก็จะเช็คให้อีกทีนึงนะ ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะ ภายในนี่ใหม่มากๆเลยนะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้เลย ออปชั่นจัดเต็มไปเลยนะคะ พวงมาลัยได้มัลติฟังก์ชันนะ วิทยุเดิมแท้จากศูนย์เชื่อมต่อบลูทูธได้ แอร์เป็นแอร์ออโต้ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะคันนี้ ด้านท้ายของเขานะคะ สมบูรณ์สุดๆนะคะ ไฟท้ายเป็น LED สวยๆ แบบนี้เลย และสามารถเปิดฝาท้ายได้ด้วยรีโมทแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังก็วางของได้เยอะแยะมากมายนะคะ ได้ ครีบฉลามมาด้วยนะ เป็น shark fin นะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหา Honda City เครื่องพันเทอร์โบอยู่นะคะ มาจัดคันนี้ได้เลยค่ะ ตัว Honda City เครื่อง 1,000 ตัว S Turbo ปี 2021 บิวเปิดราคาขายให้พี่เพียงแค่ 49,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเพียงแค่ 8,000 ตลอดอายุสัญญา ใครสนใจก็รีบโทรมานะคะ